งอบเงียบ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  เนี่ยแล้วเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ พอเริ่มเล่นนะไม่ดังแกะแกะแกะ สวัสดีครับเพื่อนๆผม Art on Time นะครับ เพื่อนๆอยู่ในช่องของ On Time Surf Skate นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แก้ปัญหาเรื่องของ เพื่อนๆเล่นบางคนอาจจะมีเสียงกักกักกักนะครับ คือตัว คิงพิน นะครับมันหลวมนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแก้ปัญหา คิงพิน หลวมกันนะครับ จะทำยังไงให้มันแน่นนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน คิงพิน ที่ว่าก็คือ คิงพิน ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่กับทรัคหน้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ บิดไปบิดมาบิดไปบิดมา มันก็จะวันหนึ่งก็จะเกิดการ หลวมได้ หรือว่ามันวิ่งไปแล้วมันจะดังแก๊ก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 ตลอดเวลานะครับ ตอนที่เราบิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ผม แกะให้ดูก่อนนะครับ ว่า ตรงไหนที่มันหลวมครับ ตัวนี้นะครับ ปกติคิงพินมันมานะครับ ตัวนี้มันก็จะแน่นอยู่ มันจะเป็นลักษณะการต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปตัวนี้แล้วมันจะฟิตแน่นอยู่ แต่พอเราเล่นไปมากๆปุ๊บมันจะหลวมกอกแกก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 แบบนี้นะครับ เพราะว่าพอวิ่งไปมากๆเนี่ยคือ ของเราใช้งานครับ มันก็จะเกิดมีปัญหาได้บ้างนะครับ อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอก มันตอนมานี่มันก็แก๊กก็แก๊กเงี้ยครับเนี่ยก็แก๊ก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 งี้ เวลาเราบิดปุ๊บมันยิ่งมีเสียงกัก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 อย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้ตอกตรงๆตรงนี้เลยนะครับ ตอกออกมานะครับ นี่ตัวคิงพินของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมี เหมือนเป็นฟันฟันเฟืองๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต่อเข้าไปกับตัวเหล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะตรงนี้มันก็จะแบบเหมือนกับฟิตเข้าไปนะครับ แต่พอเล่นไปนานๆปุ๊บก็จะเกิดปัญหาได้ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ของผมวันนี้ก็คือว่าเราใช้ตัวนี้ครับ นี่ เป็นกาวอีพ็อกซี่ครับ ใส่เหล็กครับ ตัวนี้ข้างหลังก็จะเขียนไว้ บอกไว้ว่าจะแห้งภายใน 5 นาทีนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้รับน้ำหนักได้ดีก็คือทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ตัวนี้ก็ หยิบหยดได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า นะครับ ตัวนี้แกะใหม่ๆออกมาเลยนะครับ ก็ ตัวน้ำยานะครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัวเป็นแบบผสมนะครับ ก็มาผสมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาผสมตัวน้ำยากันก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ผสมให้เท่าๆกันนะครับ 2 ตัว A กับ B อันนี้ผมใช้นิดเดียวแค่นี้ก็พอนะครับ ก็ ตัว B นะครับ ผสม ฝาอย่าใส่สลับกันนะครับ เดี๋ยว มันตัวยาคนละตัวกันนะครับ นี่ครับ ดูให้เท่ากันครับ ครับ แล้วก็ผสม ใช้ตรงปลายนี้ก็ได้นะ ขูดผสมไปผสมมาอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็จริงๆเราก็ทำความสะอาดตัวด้านในนี้ก่อนนะครับ ก็ครับผมเอาทิชชู่มา รูดๆได้นะครับอย่าช้าเกินไปนะครับพอดีผสมแล้วแล้วก็ ต้องพยายามให้มันเร็วหน่อยเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะมีคราบดำๆคราบน้ำมันอะไรอยู่นะครับ ก็ตัวน็อตก็เหมือนกันนะครับก็เช็ดๆสักนิดนึงนะครับ ครับผมโอเคเราได้เสร็จปุ๊บ เราก็ทา อันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วครับผมก็ทา ครับผม ทาเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็หา อะไรก็ได้นะครับที่มันมีความสูงนิดนึงนะครับเนี่ยครับ ให้มันดูมีความสูงนิดนึงนะครับเราวางไว้แล้วเราก็ หาตัว เหล็กอะไรก็ได้นะครับมาตอกกดลงไป <laughs> พอดีไม่มีตัวน็อตเอาตัวน็อตมาก่อน ก็ตอก นี่ครับโป๊กเข้าไปนี่เข้าแล้ว ไม่เข้าไม่ยาก ครับเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ มันต่อมันก็แน่นแล้วเดี๋ยวพอ รอให้มันแห้งอีกสักนิดนึง ถ้าเพื่อนๆมีเหลือนะครับลองผสมหยอดไปเดี๋ยวผมผสมหยอดเข้าไปนี้ด้วยดีกว่า เพื่อหยอดเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันแบบยิ่งแน่นขึ้นนะครับ จะได้ ครั้งเดียว ผ่านเลยเรียบร้อยนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆใช้ไปยังไงก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ผมดูในกลุ่มของ surfskate ก็มีปัญหากันเยอะนะครับปัญหานี้นะครับ หลวมได้ง่ายนะครับอย่างนี้ดีกว่า ชัวร์ๆเลย นี่แล้วเพื่อนใส่เข้าไป หมุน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 มัน อ๋อโทษที เงาแสงเห็นไหมเนี่ย แสงเห็นโอเค แหมจะจบคลิปอยู่แล้วแสงเพิ่งจะชัด ครับนี่นะ เสร็จเรียบร้อยผมก็ จะทิ้งไว้ข้ามคืน นะครับ ทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมี ข้างในก็จะมีเยิ้มๆออกมาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ ผมก็จะวางไว้อย่างนี้ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาประกอบกันนะครับ โอเคงั้น ไปนอนก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับเช้าแล้วนะครับก็ผ่านไปเกือบ วันนะหลายชั่วโมงเหมือนกันผมนอนคืนหนึ่งแล้วนี่เย็นอีกวันหนึ่งนี่เรียบร้อยครับแน่น คุณจะเห็นเป็นแบบเงาๆใสๆนะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับ แล้วตรงนี้ด้วยเนี่ยมีน้ำๆเนี่ยแน่นปึ๊กเลย คราวนี้ไม่ขยับแน่นอน สำหรับที่ผมดูนะครับตัวอื่นก็มีนะครับอ๋อแต่ผมหยิบอีกตัวหนึ่งมาให้ดูผมลองแกะอีกตัวหนึ่งมาเป็นเหมือนกันเปียบเลย ครับเนี่ยครับตัวนี้ครับผมถอดออกมายังไม่ได้ใช้นะพอดีจะถอดมาใส่จระบี ดูตอกมาตอกก็ลงไม่สุด ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ขยับด้วยไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ขอไฟนิดนึงไฟ ครับนี่ งอบเงียบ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  เนี่ยแล้วเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะพอเริ่มเล่นนะไม่ดังแกะแกะแกะ โอ้โห นี่เลย ผมดึงให้ดู เนี่ย เดี๋ยวมาเล่นไปลองฟังเสียงเนี่ยเพื่อนลองฟังดู ได้ยินไหม เห็นไหมเนี่ยเวลาเล่นแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ยินเสียงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย พอเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเดี๋ยวเสียงมันเป็นอย่างเงี้ยแต่นี่ทักหลังนะไม่ใช่ทักหน้านะ ทักหลังคือตัวของตัวนี้ แต่เหมือนกันพอทักหน้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็พอวิ่งไปก็ตัวแกนก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วไม่มันพอเราเลี้ยวฝั่งนึงไม่ดังแกะ แกะเนี่ย แต่นี้ผมว่าน่าจะหมดปัญหาเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วก็เพื่อนๆก็ ประกอบเข้ากันเหมือนเดิมนะครับก็ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ โอเคขอบคุณมากครับใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามถ้าเผื่อผมเจอปัญหาอะไรที่ผมจะต้องโมอีกเดี๋ยวผมจะหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูว่าเอ๊ะมันแต่ละอย่างมันควรจะต้องทำยังไง พวกนี้มันเป็น เหล็กครับมัน แก้ไขปัญหาอะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับก็บางอย่างแก้ไม่ได้ก็เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับแต่บางอย่างที่เราแก้ได้เราก็ได้ประหยัดเงินกันไปนะครับ ได้แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็ไปประกอบส่งคืนลูกค้า ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผม กำลังทำอยู่waterborne จีนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆขอบคุณครับ